เป็นตัวแปรหลักประมาณหนึ่งที่เข้ามาช่วยให้ทีมมัน ทีมที่มันแข็งแรงอยู่แล้วแล้วมันต้องไปสู้กับตัวจักรินที่เขาค่อนข้างแข็งแรงมากๆอ่ะเราก็เข้ามาร่วมทีมเพื่อที่จะทำให้ทีมมันสู้ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
ของเฟิร์สมี part ดราม่าไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีเรื่องนี้ไม่มีมีบู๊ครับมีมีนิดหน่อยใช่
โอ้แต่แต่บูมีแน่
มีครับมีครับ
เตรียมตัวเตรียมอะไรยังไงมาบ้างครับผมโชว์ body อะไรยังไงเราบ้าง
โอ้ยเรื่องนี้ไม่ได้โชว์ครับเรื่องนี้ไม่ได้โชว์แต่มีบูมีบูนิดหน่อยครับมีบูนิดหน่อยแต่ว่าก็ สนุกสนานคือก็เป็นตัวเป็นตัว secret ประมาณหนึ่งใช่ครับ
มันมีความใหม่ๆสำหรับเราไหมสำหรับการแสดง part นี้
ผมว่ามันมีหลายอย่างที่ที่ต้องปรับนิดนึงมันมีเรื่องแบบ เรื่องบทเรื่องเรื่อง character ที่มันย้อนยุคกลับไปอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องปรับ character ให้มันเข้านิดนึงเพื่อที่ เพราะผมเล่นเป็นตัวร้ายมาตลอดอะ
เออ
แล้วมัน กลัวมันจะใกล้กันมากเขาพยายามจะ บิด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 ให้มันแตกต่างใช่
บิดบิด แต่ก็ไม่ยากเกินเอื้อมเกินฝีมือเราหรอก
ใช่คือจริงๆถ้าผมเดินเข้าไปคนก็เชื่อว่าเป็นโจรประมาณนึงนะ อาจจะไม่ได้ยากเกินไปที่คนจะเชื่อว่าเออไอ้นี่โจรแน่นอนอะไรเงี้ย
เออมันก็ไม่ขนาดนั้น
แล้วนี่คือโจรที่แบบร้ายขนาดไหนหรือว่าโจรที่จะกึ่งกึ่งดีกับเพื่อน
เหมือนที่พี่อุ๋ยบอกเลยครับก็ก็เป็นมนุษย์เหมือนกันเราก็แต่ละคนมันก็มีมุมมองมี background แต่ละแต่ละตัวละครมันก็มี background ของมันเนาะว่าทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้ทำไมเขาถึงเข้าไปอยู่ในนั้นทำไมเขาต้องต้องเลือกที่จะไปทำตรงนั้นเลยครับมัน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  ขาวดำมันเทามากๆเลยครับใช่
นอกจากเรื่องนี้ล่ะคะมีงาน
ก็เอ่อพูดได้ไหม
ได้
ได้ได้เนาะก็ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกครับมีมือปืนด้วยครับ
เออ
มือปืนก็จะเข้าเร็วๆนี้ครับก็กำลังจะปล่อย เอ็ม วี ครับเป็นเพลงประกอบหนัง ครับผมเพิ่งปล่อย teaser ไปครับแล้วก็ปีหน้ามีวันทองครับ ใช่ก็
เป็นหนังหมดเลยเป็นภาพยนตร์หมดเลย
ภาพยนตร์หมดเลยครับใช่ครับ
ถ่ายหมดแล้วเลยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ที่บอก
ถ่ายหมดแล้วครับถ่ายหมดแล้วครับใช่ ถ่ายเรียบร้อยหมดแล้วก็รอรอรอชมได้เลย
แต่ว่าตอนนี้ก็คือยาว ได้เห็นเฟยกันยาวๆเลย
ก็ใช่ครับคิดว่ายาวๆน่าจะถึงปีหน้ามั้งครับวันทองน่าจะมาปีหน้าก็มีมือปืนยี่สิบเจ็ดพฤศจิแล้วก็วันทองปีหน้าครับแล้วก็เรื่องนี้ก่อนดูเรื่องนี้ก่อน
ซีรีส์ล่ะคะ
ซีรีส์ไม่ซีรีส์ไม่ได้ไม่ได้รับเลยครับช่วงนี้ใช่ครับ
ตัวรายการของตัวเอง
ครับช่วงนี้เดินป่าล้วนๆเลยครับเพิ่งกลับมาจากลาวเมื่อวานเองครับเมื่อคืนเลย
ก็สาวๆกรี๊ดหนักเพราะว่าไปออกเขาเข้าป่าทีไรโชว์ตลอดเลยซิกแพคแน่นมาก
โชว์โชว์ซิกแพคอ๋อ
ซิกแพคแน่นมาก
มันร้อนพี่จริงๆไม่มีอะไรเลยครับก็คือไปถึงมันพอมันเดินมาเหนื่อยๆอ่ะมันก็ มันก็ไม่มีอะไรเราก็ต้องถอดเสื้อนึกออกป่ะมันมันร้อนใช่ใช่ใช่
แล้วมีแบบแบบขิงขิงกันมาเฮ้ยของข้ามีครบนะเว้ยของเอง
โอ้พี่มันคงไม่เพื่อนเรามันไม่ได้ขิงกันขนาดนั้นพี่โอ้โหไปขิงกันก็ไม่ใช่แปลกใช่ครับ
นี่ก็คือวางแผนเข้าป่าเข้าสวนที่ไปตลอดเลยค่ะ
จริงๆพยายามเข้าทุกเดือนพี่เพราะเหมือนแบบเหมือนเฟยคือพอเดินเข้าป่ามันเป็นความรู้สึกว่าแบบ เราอยู่ป่าคอนกรีตมาตลอดอะแล้วก็การที่เดินเข้าป่ามันเป็นแบบเหมือนแบบ ดีท็อกเราด้วยเพราะว่าเหมือนพอเข้าไปเราก็รู้สึกว่าแบบ รู้สึกเหมือนได้ระบายความเครียดบ้างพอทำงานมาเดินเข้าป่ามันคือปิดเน็ตหมดเลยเราหายเครียดแต่ผู้ผู้จัดการเครียดหนักเลยครับเพราะติดต่อไม่ได้ใช่เพราะล่าสุดลาวสี่วันก็คือไม่มีเน็ตเลยอะไรเงี้ย
อะไร อะไรเป็นจุดประกายที่ทำให้บอกว่ารวมตัวกันถึงไปเดินไปเดินป่าอะไรแบบนี้
ก็คือเรื่องเรื่องไปทำงานเยอะนี่แหละพอเฟยแบบพอเฟยถ่าย หนังติดติดกันมาเรื่อยๆอย่างอย่างตอนนี้ที่เออมันมีอีกเรื่องนึงคือของโมโนที่ on อยู่ฆ่าฉันในฝันของนายอย่างเงี้ยก็ถ่ายเรื่องนี้ถ่ายมือปืนถ่ายวันทองมันถ่ายติดกันมาเรื่อยๆเฟยก็เลยรู้สึกว่าแบบ พอมันเหนื่อยมากๆแล้วก็อยากพักก็เลยชวนโปรดิวเซอร์แบบไปเดินกลับไปเดินป่าอีกรอบเพราะว่า เคยเดินด้วยกันมานานแล้วอะไรเงี้ยเออแล้วก็เลยแบบ พอมันกลับไปเดินแล้วมันติดใจอีกรอบนึงก็เลยทีนี้ยาวละ
จำครั้งแรกได้ไหมว่าป่าแรกที่ไปมันเป็นเป็นป่าเป็นที่ไหน
ครั้งแรกไป ตอนนั้น ถ้าถ้าครั้งแรกเลยคือตอนเด็กที่พ่อพาไปครับแต่ว่าที่ไปกับโปรดิวเซอร์คือเขาช้างเผือกที่กาญจนบุรี
อ๋อเขาคือ
ใช่ซึ่งซึ่งประมาณห้าปีที่แล้วใช่ครับ
มันก็เลยเป็นผลติดใจทำให้เราว่าได้เรียกได้ที่ถอกอย่างที่บอก
ใช่ครับ
จนมันทำให้เราอยากไปหลายๆที่
อยากไปอีกใช่แล้วก็เดี๋ยวคิดว่าตอนนี้พยายามจะให้มันไปได้ทุกเดือน พยายามจะแบบสามสี่วัน
ทีนี้ทีนี้มันก็จะมียอดเขาที่เขาแบบยอดเขาสูงสุดสามอันดับอะไรอย่างเงี้ยเรามีในใจของเราแล้วบ้างหรือยัง
มีครับมันก็มันก็มีเรื่อยๆพี่พยายามหาเรื่อยๆแต่ว่าคือพอมันเป็นยอดเขาสูงสุดหรือพอมันยากมากๆอ่ะ บางทีลูกทีมเรามันก็ไม่ไหวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกให้ให้เหมาะกับลูกทีมเราด้วยไม่งั้นโอ้โหเอามือใหม่ไป ยอดเขายากๆก็ โดนบ่นเพราะล่าสุด ไปภูเขาควายที่ลาวมาครับที่เพิ่งกลับมาก็พานัทกิจจริตไป
เออ
ก็ โหดร้ายเอาเรื่องอยู่เหมือนกันใช่ครับ
แล้วเวลาไปอย่างนี้เราเคลียร์แก๊งเพื่อนกันยังไงคิวอะไรเงี้ยค่ะ
ผมเป็นคนนัดคิวทุกคนเลยครับ
อ๋อ
ผมจะเป็นคน
โต๊ะหมูก็คืออยู่ที่เฟย
ใช่ผมจะเป็นคนเลือกเลือกสถานที่แล้วก็ทักหาทุกคนโทรหาทุกคน แล้วก็โทรคุยกับผู้จัดการเองคือดีลเองทุกอย่างหมดเลยครับเพิ่งเข้าใจวันนี้ครับว่าหน้าที่โปรดิวเซอร์ที่เขาขอคิวยากๆกันเนี่ย
เออเออเออ
มันเหนื่อยมากเหมือนกันเนาะเออมันเหนื่อยมากเลยเวลาขอคิวแต่ละคน
เวลาไปแคมป์แต่ละทีแบบว่าเขาบอกว่ายุคสมัยเนี้ย พอเอาอย่างดาราศิลปิน
ครับ
เดินป่าก็จะมีอุปกรณ์ล้ำๆ
ครับ
ของเรามีอะไรแบบนั้นบ้างไหมครับ
คือผมจะบอกเสมอครับว่าผมเดินไม่ได้เป็นคนเดินเก่ง แต่ของผมต้องเต็มมาก่อน คือผมเห็นผมจะชอบเปิด ไอ จีถ้าแบบ
เออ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 
ฝรั่งเขาใส่อะไรเอาละเดี๋ยวเราต้องคือ
เออเออ
ไม่หนาวอะแต่ชุดเราหนาว
เออเออเออ
คือร้อนอะแต่ชุดกูต้องเต็มไว้ก่อนอะไรเงี้ย
ถุงชุดกางเกงกันทากอะไรเออ
เอ อเสื้อก็ต้องอ่า มันก็คงไม่ใช่แบบธรรมดา เราติดแบรนด์นิดนึง
มันก็ต้องมันก็ต้องมีแบบว่าราคาสูง
อะไรนะครับ
อะไรอะไรราคาสูงสุด
อ๋อมันก็บางทีเราก็ไม่ได้ซื้อมือหนึ่งครับพี่แล้วก็เรามือสองเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าก็ติดแบรนด์อ่าใช่ใช่ใช่
เออเออ
แล้วอุปกรณ์การ safety ของเราพร้อมไหมคะเวลาใน เตือนแต่ละครั้ง
Safety ครับ คือเฟยจะมีทีม staff อีก สาม คนครับ ที่คอยจัดการเรื่องอาหาร แล้วก็คอยดูเรื่อง safety บล็อกหน้าหลังตลอด แล้วก็ผมจะพกพวกแบบพวกยาแบบ first aid ต่างๆ ผมจะเป็นคนพกตลอด อย่างทริปที่ล่าสุดก็คือใครเจ็บอะไรผมจะมีมีน้ำยาแก้ไอยาแก้แพ้ ผมจะพกถุงยาใหญ่ ๆ เลย เพราะฉะนั้น safety สำคัญที่สุด ผมจะรู้ว่าใครจะเกิดอะไรขึ้นแค่ไหนก็จะช่วยกันทุกคนนะครับ
มันมีทำอุบัติเหตุในในในทริปอะไรอย่างเงี้ยว่าเราเจอกัน
ส่วนมากจะเป็นผมเองที่โดนฮะ คือคือผมซุ่มซ่ามครับเอาล่าสุดนี่ก็นี่ก็ล้มผมก็เจ็บมาเหมือนกัน ใช่ก็ดูแลทุกคนครับ สุดท้ายตัวเองเจ็บเอง
แต่ที่เจ็บก็คือไม่เข็ดเนาะก็ยังไปเดินต่อเรื่อยๆ
มันก็เป็นการเรียนรู้ อ่า ล้มก็ได้รู้ว่ารอบหน้าไม่ควรล้มอีกแล้ว เออ
อ่ะทริปนู้นย้อนกลับไปหน่อยนึง
ครับพี่
ทริป
ครับ
ทริปเพื่อนทริปเพื่อน
ครับผม
เออ
ครับ แม่ปูมาซะยาวเลย ครับ
อะยังไงคะ
ในมุมมองของเราที่เราเห็นอะไรยังไงบ้าง
เราเชียร์เขาตลอด
เออ
ครับก็ ก็เชียร์ครับ หมายถึงว่า คือผมก็ในมุมผมนะ ผมผมก็เชียร์แหละ เออเพราะทุกคนก็น่าจะเห็นกันดีอะไรเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะไปในทิศทางไหนก็เป็นเรื่องของเขาทั้งสองคนว่าเขาจะตัดสินใจอะไรยังไงเป็นเรื่องของเขาสองคนแล้ว ก็อย่าไปกดดันเขาเยอะ
เออ
เออ เรื่องกดดัน เรื่องไม่ใช่เรื่องกดดัน เรื่องแซวให้เป็นหน้าที่ผมเองนะครับ เออ แต่ว่าการตัดสินใจอย่าไปบี้ตะบี้ตะบันให้เขาตัดสินใจให้เขาตอบอะไรเงี้ย ตอนนี้เขาเป็นเพื่อนกัน มันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วครับผมเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
สิ่งที่เห็นสิ่งที่สัมผัส สิ่งที่เห็นสิ่งที่สัมผัสก็คือแนวโน้มไปในทิศทางที่ดี
ผมแค่รู้สึกว่าผมมองแล้วผม happy
เออ
เออ ผมมองแล้วผมรู้สึกว่า ผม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 เห็นแล้วผมรู้สึกมีความสุขอ่ะ เออ ครับผม
โต๊ะโผมีทริปไหนจะชวนทั้งคู่ไปร่วมกันอีกไหมครับ
คือถ้ามีโอกาสจริงๆก็มีคุยกันครับว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากจะนัดแก๊งเดิมมารวมตัวกันอีกครับผม เพราะว่ามันก็คือจริงๆ moment ที่มันขึ้นไปมันมีความสุขมากจริงๆ แล้วก็ทุกคนก็น่าจะรู้สึกได้แบบเดียวกันว่าไอความสุขเหล่านั้นอ่ะมันส่งต่อไปถึงคนดูได้จริงๆอะไรเงี้ยไม่ได้มีทุกอย่างไม่ได้มีการเซตไม่ได้มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็มันมีความสุขกันมากจริงๆ แล้วก็เราดวงดีกันมากจริงๆที่ท้องฟ้าบรรยากาศทุกอย่างมันเป็นใจใช่
เขามุ้งมิ้งไหมมุ้งมิ้งไหมมีมีมุมมุ้งมิ้งที่เรารู้สึก
ก็อยู่ในกล้องหมดแล้วครับ อยู่ในกล้องหมดแล้ว คือจริงๆผมถ่ายไว้ ผมถ่ายไว้ตลอดนะ กล้องถ่ายไว้ตลอดอะไรเงี้ย เทปนี้ให้ปล่อยให้สองชั่วโมงอะนะ ปล่อยให้สองชั่วโมง
เพื่อนทุกคนที่ทำหนัก
อะไรนะครับ
ชมกันหนักเลย
จริงๆผมว่ามันเหมือน เคยเคยอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่แบบว่ามันมันมันมีสองคนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันมีอะไรแปลกๆเปล่าวะอย่างเงี้ยเราก็จะจิ้มจิ้มนึกออกไหมเออมันเป็นประมาณนั้นที่แบบเพื่อนเราจะแบบแกล้งแซวแกล้งเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็นผมว่าทุกกลุ่มของเพื่อนอ่ะมันมีอยู่อย่างเงี้ยเออแล้วก็แซวกันไปเล่นๆใช่
อ่าอ่าอ่า
แต่คนก็จะบอกว่าสมมติเขาไม่ได้ไปไปต่อกันจริงๆนะเพื่อนเราจะยังไงมันจะสนิทกันเหมือนเดิม
ครับ
เฟลไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไหมหรือ
จริงๆคือจะไปต่อไม่ไปต่อพวกเราเป็นเพื่อนกันครับ
ก็เป็นเพื่อนอยู่แล้ว
เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะตัดสินใจยังไงพวกเรารักกันในฐานะเพื่อนแล้วก็จะเป็นกลุ่มเพื่อนที่ ที่รักกันแบบนี้แน่ๆครับ ครับ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วแล้วอะไรนะ
เออ
แล้วเราล่ะ ให้เป็นเรื่องของอนาคตครับ